ท, yeah, ทักทายตอนบายๆาจ้าท oh no. so no. ักทายตอนบาบายอันน in ี miedo. ้ไอม่เนมเที่ยวหาอัอนนี้เราอยู่หน้าสนามสนามแย่พี่ฟเล็กแมออี่ก็มเลช้วเอากเสียมาไม่เอานะพี่ไม่เอาก็เดี๋ยวพี่ถางมาแล้วพี่พุยในโทรอัพท์เฉยๆโอ้โหลูกสุน ไม่อยากไม่อยากใกล้กับคุณสามีคุณเลยเนาะคุณทกไปยันเลยน้ำจาร์น้ข่อยน้ำแ้็แข็เคี้ยวหวานน้ี่ายกระเช้าขนมเาม่มาใหม่นักายแล้ก็ผีก็จะใส pues ่นักขายครอบตัดมาแล้วแลยวก็จะตั้่ฝน เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อขอไปเอาสัค์ว่าให้เราเลยน่ไงนอันัทเธอสั่งได้แป oh, <okay. S 1> ็นก so ็เขาไม่ก so ินอันัทมันเผ็ดนะใครสั่งของเผ็ดอันนัทไดมินดีดีแต่การ์ดุปดิสแท็นเดี๋ยวจะดูด้วยห้เนี่ยแทแทซเนียแล้วไม่ได้นี่แบบมีเดอร์อแป๊บนึ่งเด้ไหมอีเวนต์เล็ก

Er det noget musik der? Ja, det er, musik er, er ja, det. Nå, ja, med håndværker. Ja. ja, det er lidt mere turbulent, ikke? Ja, det er lidt mere turbulent, ikke? Hvor, hvordan, Hvor langt væk er du fra Hvor langt væk er du fra noget? Jamen altså, det er jo nok 400 km og sådan noget. Jamen altså, det er jo nok 400 km og sådan noget. Jeg kan ikke helt finde ud af med de der kilometer. Men det er nok en 300-400 km ikke? vi har kørt i dag. For at komme เนาะแล้วเดี๋ยววันท้ายสิวิ่งตัวบ้านเนี่ยมาไม่ได้เข้าเซ็ตนานไม่ได้เจอกันที่สนามบิเช็คอินแล้วเราไปเจอกันเมื่อตอนเช็คอินก็หนูไม่ได้เข้าโคลาเซ็ตนานหนูออกมารอบเมืองไม่จะได้ไหของพีพี่ต้องเข้าไปพี่จะได้โอ้ต้องพี่เครื่องเครื่องพี่ไม่ได้ดังรถอ๋ดีกอดฮนฟิกนู่ดคลอะแต่ไม่ค่อยดอดอมาแล้วจ่ามาแล้วอ้ยค่ะแต่เ้าหลายพี่เนาะเยียมตังไว้เขา อาหารเต็มถังอันนี้ใส่กอกแกงที่เหลือเวอร์เหลือเมชาแคนข้าวมอมเล็กอย่งนีตอนแรกเลยแกนเสียดเอกกสีาะเียซะจบซด้วยผัดกะเพราในค้าอคาต้านกรานงบานเดีผัดกะเพราจ้า